เรื่องเด่นประเด็นลงทุนวันนี้
Set Index วันนี้คาดเปิดบวก วางแนวต้าน 1,310 ถึง 1,312 จุด แต่ระยะสั้นการคลายตัวยังไม่จบ Technical Picks หุ้น CCET รับที่ 6.00 ถึง 6.10 บาท เป้าทำกำไร 6.35 บาท Cut Loss ต่ำกว่า 5.90 บาท CBG รับที่ 57.00 ถึง 57.50 บาท เป้าทำกำไร 60.25 บาท Cut Loss ต่ำกว่า 56.50 บาท DR Pix AMD 80 รับที่ 0.98 ถึง 1.00 บาท เป้าทำกำไร 1.05 บาท Cut Loss ต่ำกว่า 0.96 บาท
Pop Mart 80 รับที่ 10.70 ถึง 10.90 บาท
เป้าทำกำไร 11.40 บาท Cut Loss ต่ำกว่า 10.5 บาท S50Z25 พอร์ตว่างรอย่อ long ช่วงแนวรับ 810 ถึง 820 จุด Cut หลุด 804 จุด KTB Z25 รอ long KTB Z25 ที่ 24.70 ถึง 24.90 บาท Cut 0.30 บาทจากทุน GO Z25 ทุน short GO Z25 ใกล้เคียง 3,760 ดอลลาร์ รอทำกำไร 3,600 ถึง 3,650 ดอลลาร์ Cut ทะลุ 3,810 ดอลลาร์
ขอบคุณข้อมูลจากบทวิเคราะห์ TECHNIC SNAP by Asia Plus จัดทำโดยนักวิเคราะห์ คุณปาวริสา เลิศกิจ คุณานนท์และคุณสัน ปรีชาชัยสุรัตน์บรรยายโดย Asia Plus Wealth Ranger ผมยูโร พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ